ตอนที่ สามสิบสี่ มีคนบงการ พรุ่งนี้ก็จะถึงวันเปิดตัวสินค้าแล้วการถ่ายทำรายการและการเตรียมการสำหรับไลฟ์สดก็เป็นไปอย่างราบรื่น ราบรื่นจนน่ากลัว อาจจะเป็นเพราะความตื่นเต้นทำให้ปราณนอนไม่หลับเขานอนพลิกตัวไปมาจนพลอยทำให้ระพีที่อยู่ข้างๆนอนไม่หลับไปด้วย พรุ่งนี้แล้วที่รายการจะออกอากาศบริษัทเสียเงินไปหลายแสนเพื่อให้ดารินได้ออกทีวีถ้าผลตอบรับดีการไลฟ์สดเปิดตัวสินค้าที่ดารินจะทำในคืนเดียวกันก็น่าจะได้ผลตอบรับที่ดีเหมือนกัน เงินทุนก้อนสุดท้ายที่มีอยู่ถูกนำไปใช้ในการผลิตสินค้าแต่ถึงอย่างนั้นก็สามารถผลิตออกมาได้แค่ ห้าหมื่น ชุดเท่านั้นแต่ก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่าขายได้มากแค่ไหน ดารินกับจำนวนผู้ติดตามไม่ถึงแสนพร้อมกับแผนการโพสต์กระตุ้นความสนใจที่ทำมาตลอดจะช่วยทำให้สินค้าตัวนี้ไปได้ไกลแค่ไหนแม้แต่เขาเองก็ไม่กล้าฝัน โชคดีที่จุดคุ้มทุนนั้นต่ำมากเพราะใช้สูตรที่มีและโรงงานของตัวเอง ถ้าไม่ได้เข้ามาทำงานสายนี้ปราณก็คงไม่รู้ว่าวงการสกินแคร์นั้นกำไรมหาศาลแค่ไหน ต้นทุนผลิตนั้นแสนต่ำจนเหลือเชื่อที่แพงแสนแพงก็เพราะค่าแพ็กเกจจิ้งกับค่าโฆษณาทั้งนั้น ทุกคนมุ่งไปทางเดียวกันหมดปั้นสินค้าสักตัวขึ้นมาให้ดาราหรือคนดังช่วยโปรโมทหรือใช้ระบบแม่ข่ายในการสร้างรายได้แบบลูกโซ่ แม้จะขายดีในช่วงแรกแต่ถ้าสินค้าหรือระบบไม่ดีจริงแบรนด์นั้นก็จะถูกวิจารณ์และหายไปในเวลาอันสั้น ตอนแรกที่เขาเสนอให้ดารินร่วมมือด้วยเพราะอยากจะดึงเธอมาเป็นพวกแต่ยิ่งทำมันมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหวังกับงานนี้มากเท่านั้น เซรั่มขวดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่หมื่นชุดบริษัทก็จะได้เงินเกือบห้าล้านและถ้าพวกเขาโชคดีขายได้มากกว่านั้นเงินที่ได้รับก็จะมากขึ้น ทุกคนในบริษัทต่างฝันหวานถึงยอดเงินที่จะได้รับโดยเฉพาะดารินที่คืนนี้นอนไม่หลับเหมือนกันหลังจากพลิกตัวไปมาอยู่นานเธอก็ลุกขึ้นมานั่งบนเตียงแล้วแต่งตัวออกจากบ้าน พรุ่งนี้แล้วที่เธอจะได้เริ่มต้นใหม่เสียทีทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณปราณที่ให้โอกาสดารินขับรถไปที่บริษัทแค่ได้มองรั้วก็ยังดีดูถ้าคืนนี้เธอจะนอนไม่หลับเพราะความตื่นเต้น เธอมองข้ามรั้วเข้าไปด้านในบริษัทมองไปที่ออฟฟิศและโรงงานที่อยู่ด้านหลังไปอีก เอ๊ะบางสิ่งที่ผิดสังเกตทำให้ดารินรีบลงจากรถแล้วโผล่เข้าไปเกาะรั้วภายในป้อมลุงยามที่ควรจะนั่งเฝ้าอยู่กลับหลับสนิท ลุงลุง ไม่ว่าจะตะโกนเรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นแสงไฟที่เห็นอยู่ใกล้ๆโรงงานทำเอาเธอตาเบิกโพลงไฟที่เห็นค่อยๆลุกโชนเพิ่มมากขึ้นทุกที คุณปราณช่วยด้วยค่ะไฟไหม้บริษัทเราไฟไหม้ค่ะ ได้ยินแค่นั้นปราณก็ลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงทันทีโทรแจ้งดับเพลิงผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นระพีที่พลอยตกใจไปด้วยรีบลุกขึ้นมาเหมือนกัน ดารินโทรมาบอกว่าไฟไหม้ที่บริษัท กว่าพวกเขาจะไปถึงรถดับเพลิงก็มาแล้วภายในพื้นที่ของบริษัทที่ควรจะมืดสงบกลับสว่างไสวและมีเสียงของรถวอดังจนหนวกหู มันทำให้ใจเขาเต้นแรงกว่าเดิมพวกเขารีบเดินเข้าไปกวาดสายตาไปทั่วแล้วก็เจอดารินที่อยู่ในสภาพกระเซาะกระเซิงยืนตัวแข็งในมือกำถังดับเพลิงไว้แน่น เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วแตะไหล่เธอเบาๆดาริน ดารินที่หน้าซีดตาชื้นเพราะคราบน้ำตาหันมาหาเขาแล้วพึมพำออกมาเบาๆเบาเสียจนต้องเงี่ยหูฟัง หมดแล้วไฟไหม้สินค้าเราหมดแล้วคุณปราณ เมื่อเห็นว่าไฟกำลังเผาอนาคตความหวังและความฝันก็ทำให้ร้อนใจจนปีนรั้วเข้ามาแล้วพยายามปลุกลุงยามแต่ไม่ว่าจะตะโกนดังแค่ไหนเขาก็ไม่ตื่น เธอจึงตัดสินใจคว้าถังดับเพลิงแล้ววิ่งเข้าหากองไฟจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมานั่นแหละเธอถึงได้ถูกกันให้ออกมายืนคอยตรงนี้ ถ้าปราณไม่ช่วยดึงถังดับเพลิงออกจากมือดารินก็คงจะลืมไปแล้วว่ายังมีมันอยู่ในมือพอปราณลูบหลังปลอบใจเธอก็โผล่เข้าไปกอดแล้วร้องไห้ออกมา หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว ใจเย็นใจเย็นนะรพีกำลังตรวจสอบให้อยู่มันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น โชคดีเหลือเกินที่รพีมาด้วยเพราะเขากับดารินคงจะมัวแต่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกครู่เดียวอานนท์ที่ยังอยู่ในชุดนอนก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา เขาหันมามองปราณกับดารินเล็กน้อยแล้วมุ่งหน้าไปทางรพีที่กำลังยืนคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ ตอนนี้ไฟมอดแล้วคุณรพีให้มาพาพวกคุณไปนั่งรอที่ออฟฟิศก่อนครับเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนยังลังเลอยู่เขาก็พยายามพูดให้คลายกังวล ดูเหมือนว่ามันจะไม่ร้ายแรงเท่าที่คิดยืนรออยู่ตรงนี้ก็ขวางทางเจ้าหน้าที่เขาเปล่าๆไปรอในออฟฟิศก่อนเถอะครับ ถึงจะยอมเดินเข้ามาในออฟฟิศแล้วดารินก็ยังไม่ไปยืนเกาะหน้าต่างด้านหลังเพื่อมองดูเหตุการณ์เธอแนบหน้ากับกระจกมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาเลื่อนลอย อุตส่าห์เห็นทางที่จะได้ลุกขึ้นใหม่แต่กลับกลายเป็นแบบนี้เสียได้ เรายังมีเหลืออยู่น้ำเสียงตื่นเต้นของปราณทำเอาดารินต้องรีบวิ่งตามเสียงไป ในห้องที่จัดไว้สำหรับเตรียมไลฟ์สดนอกจากจะมีป้ายแบนเนอร์ของแบรนด์แล้วยังมีเครื่องสำอางตั้งเรียงไว้เพื่อเป็นฉากหลังให้กับดาริน คุณปราณ ดารินมาเร็วมาช่วยกันนับเขารีบหันไปร้องบอกเธอแม้จะเหลือแค่น้อยนิดแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย แทนที่จะรีบเข้าไปช่วยเขาดารินกลับทรุดตัวลงกับพื้นแล้วปิดหน้าร้องไห้ เฮ้ยร้องไห้ ก็เหมือนชีวิตจะไม่เหลืออะไรแล้วพูดได้แค่นี้เจ้าตัวก็ร้องไห้อีกทำเอาเขาพูดไม่ออกและแอบรู้สึกผิดกับเธอ ไม่ต้องร้องนะค่อยๆแก้ปัญหาไปนะ เขาปล่อยให้เธอร้องจนพอใจแล้วปลีกตัวไปนับสินค้าที่หลงเหลืออยู่ สองพัน จาก ห้าหมื่น เหลือ สองพัน หักต้นทุนหักค่าแพ็กเกจแล้วยังไม่พอจ่ายเงินเดือนพนักงานด้วยซ้ำคิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ เสียงวอของรถที่แล่นออกไปบอกให้รู้ว่าทุกอย่างจบลงแล้ว เป็นไงบ้างระพี มันไม่แค่โกดังโชคดีที่ยังลามไปไม่ถึงโรงงานแต่สินค้าที่อยู่ในโกดังไม่จนเกือบหมดที่ยังเหลืออยู่ก็ไม่น่าจะใช้งานได้เพราะไม่รู้ว่าความร้อนจะกระทบกับตัวสินค้าหรือเปล่า ในห้องที่จัดไว้สำหรับไลฟ์สดมีสินค้าที่พนักงานเอามาตั้งเป็น background ไว้ผมนับแล้วมีประมาณ สองพัน ชิ้น คุณช่วยแจ้งให้ทุกคนรู้ด้วยนะเช้าพรุ่งนี้มีประชุมด่วน ครับ ระพียืนฟังเงียบๆแล้วปล่อยให้ปราณคิดหาทางออกเองเพราะถ้าเอาแต่ช่วยไปเสียทุกอย่างวันหน้าก็คงจะแก้ปัญหาเองไม่ได้ผมอยากจะไปดูโกดังแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าลุงยามเป็นยังไงบ้าง ฉันก็เหมือนกันค่ะถึงจะรู้ว่าต้องปวดใจแต่เธอก็อยากจะเห็นมันด้วยตาของตัวเอง เอางี้ไหมมันดึกแล้วเดี๋ยวให้อานนท์แวะไปดูลุงยามที่โรงพยาบาลระพีหันไปมองหน้าลูกน้องที่ดูล้าอย่างเห็นได้ชัดไปดูแล้วส่งข้อความมาบอกนะแล้วก็กลับไปพักเถอะ เออใช่ขอโทษที่โทรเรียกกลางดึกนะ ขอโทษนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เขาได้ยินคำขอโทษหลังจากผจญวีรกรรมวีรเวรของปราณมาหลายทีก็ได้ยินคำนี้เสียทีนึกว่าจะแก่ตายก่อนแล้ว งั้นผมไปก่อนนะครับ ระพีเดินนำปราณกับดารินไปที่โกดังแค่เห็นเชือกที่กั้นพื้นที่ไว้พวกเขาก็ใจหายแล้วผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงโกดังที่เต็มไปด้วยสินค้าก็ตกอยู่ในสภาพนี้แล้ว ปราณกวาดสายตามองไปรอบๆจากนั้นก็หยุดแล้วหันไปสบตากับระพี เห็นใช่ไหม ปราณพยักหน้าให้เขาแล้วชี้ไปที่หน้าต่างบานเกล็ดด้านข้างโกดังที่แตกอยู่ มันแตกเพราะดับเพลิงทุบเข้าไปหรือเพราะอย่างอื่น น่าจะอย่างอื่นเพราะว่าพวกเขาตัดโซ่ที่ประตูแล้วเข้าทางนั้น ระพีพูดจบบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเงียบพวกเขาทั้งสามคนต่างจมอยู่กับความคิด ใครกันนะที่ทำเรื่องแบบนี้ เพื่อให้มั่นใจปราณลอดที่กั้นเข้าไปมองหน้าต่างใกล้ๆแสงจากโทรศัพท์มือถือพอจะช่วยให้เห็นว่าข้าวของทั้งหมดไม่เสียหายจากไฟไม่ก็เต็มไปด้วยคราบเขม่าและน้ำที่ใช้ดับไฟ ระพีดูสิกระจกมันแตกเข้าไปด้านในแสดงว่าต้องถูกทุบจากด้านนอกใช่ไหม ระพีพยักหน้าแล้วกวาดสายตามองหากล้องวงจรปิดปกติเครื่องสำอางที่ถูกผลิตออกมาจะถูกส่งไปบรรจุและจัดเก็บที่โรงงานอีกแห่งเพื่อส่งต่อให้ลูกค้าที่จ้างผลิต แต่เพราะเป็นการผลิตเพื่อจำหน่ายเองครั้งแรกพวกเขาจึงได้นำสินค้าที่บรรจุกล่องแล้วกลับมาเก็บไว้ที่โกดังเล็กๆนี่ ตอนที่พยายามดับไฟคุณเห็นอะไรผิดปกติไหม ดารินส่ายหัวนอกจากตกใจเรื่องยามแล้วฉันก็มัวแต่พยายามจะดับไฟยิ่งคิดเธอก็ยิ่งเสียใจที่ทำอะไรไม่ได้มาก อ้าวร้องไห้อีกแล้ว พอคิดว่าโอกาสที่จะได้กลับมาทำงานถูกทำลายลงไปฉันห้ามให้ตัวเองเสียใจไม่ได้จริงๆแต่ถ้าคุณไม่มาเห็นมันอาจจะไม่ลามไปถึงโรงงานกับออฟฟิศแล้วก็ได้นะ แม้จะไม่ใช่ถ้อยคำที่อบอุ่นแต่มันก็ช่วยปลอบใจเธอได้อย่างดี เราจะทำยังไงกันต่อไปคะ หน้าต่างที่แตกกับยามที่หลับเหมือนตายมองยังไงก็ผิดปกติถ้าดารินไม่บังเอิญมาเจอกว่ายามจะฟื้นขึ้นมาทุกอย่างก็คงจะเสียหายโดยที่ไม่มีใครรับรู้ถึงความผิดปกตินี้ ใครที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ เรื่องไฟไม่นี่ต้องมีคนบงการแน่ๆแต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการปัญหาเรื่องสินค้าก่อนพรุ่งนี้หลังจากประชุมเราคงจะได้ข้อสรุปว่าถ้าต้องผลิตล็อตใหม่ต้องใช้เวลานานแค่ไหน และที่สำคัญเราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าวัตถุดิบใหม่ เขาส่งคำถามนี้ผ่านสายตาไปทางระพีแต่คำตอบจากเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาหวังไว้เลย ที่จริงโรงงานนี้ก็แทบจะถูกขายทอดตลาดอยู่แล้วถ้าจะขอทุนเพิ่มก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายคุณต้องแสดงให้คณะกรรมการเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่จะทำกำไรจากเงินที่ขอเพิ่มได้ พวกเขาถึงจะอนุมัติให้แล้วคุณมีไหม ตอนนี้ไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่แน่ มาถึงขนาดนี้แล้วเขาจะไม่ถอดใจง่ายๆหรอก จบตอนที่สามสิบสี่